สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะ แม่บ้านเยอรมัน วันนี้เรามาเข้าครัวทำขนมปังกันค่ะ สูตรนี้ใจขอบอกไว้ก่อนนะ อาจจะไม่เหมือนของร้านเบเกอรี่โดยตรงนะ เพราะใจคิดเอง ทำเอง ลองผิดลองถูกเอง เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมใจจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอข้างล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ ใจก็จะขั้นตอนแรกใจก็จะใส่ ยีสต์ลงไปละลายในน้ำเปล่า ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะคะ ใช้ น้ำ เย็น อุณหภูมิห้องนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาสามารถใช้น้ำอุ่น ได้นะคะ อันนี้ใจมีเวลาใจก็เลยใช้น้ำเย็น เพื่อที่เราจะพักแป้งแล้วรุ่งเช้าเราถึงมา ทำตัวขนมปังกันนะคะ ใจก็ละลาย ยีสต์กับน้ำเปล่า จากนั้นใจก็จะเติมลงไปด้วย น้ำตาลไซรัปนะคะ ถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำตาลทรายหรือน้ำผึ้งได้ ใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่เกลือลงไป ในแป้งเรานะคะ1ช้อนชานะคะ จากนั้นใจก็เติมแป้งลงไปเลยค่ะ ใจใช้แป้ง2อย่างนะคะ แป้งทำขนมปังแล้วก็แป้ง ธัญพืชนะคะ เราก็นวดแค่คนๆ จากนั้นใจก็มีเม็ดทานตะวันแช่น้ำร้อนไว้นะคะ ประมาณ10นาทีก่อนเราจะทำนะคะ แล้วก็รินน้ำออก จากนั้นใจก็ใส่ลงไป อันนี้ก็ใจจะใช้มือนวดนะคะ ก็ ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ แป้งตัวนี้ก็ ประมาณนี้ เราไม่ต้องนวด เดี๋ยวตอนเช้าเราก็มาขึ้นรูปกัน แต่ ในภาชนะที่เราใส่ เดี๋ยวต้องทาน้ำมัน นิดหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีน้ำมันมะกอกก็สามารถใช้น้ำมันมะกอกได้ ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำมันพืชเราธรรมดา แต่ก็จะเทลงไปใส่ลงไปนิดหน่อยน้ำมันมะกอก ใจก็ปิดฝาใส่ตู้เย็นพักไว้ 1 คืนแล้วตอนเช้าเราก็ มาขึ้นรูป กัน สวัสดีตอนเช้าอีกรอบนะคะ อันนี้ก็เป็นแป้งที่ใจหมักไว้เมื่อคืน 1 คืนนะในตู้เย็น ก่อนเราจะทำ ขึ้นรูปของขนมปังเอาออกจากตู้เย็นก่อนประมาณ1 ชั่วโมงนะเราถึงจะมาขึ้นรูปเพื่อให้แป้งคลายความเย็นก่อนนะ อันนี้ใจได้เอาออกมาก่อนแล้ว1 ชั่วโมง เราก็จะมาขึ้นรูปกัน ถ้าเพื่อนๆไม่มีตาชั่งก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องชั่ง แค่ กะกะเอาก็ได้นะ แต่ใจก็เลยอยากจะ ชั่งดูน้ำหนักว่าได้เท่าไหร่637ใจจะทำก้อนละ90ทำประมาณนี้นะคะ92เป๊ะ92นี้นะคะที่ตัดเป็นก้อนแล้วแบ่งเป็นก้อนแล้วเราก็จับรวบ แล้วก็คลึง ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆจะทำแบบกลมแบบเหลี่ยมแบบ ลีลีหรือแบบยาว แต่ใจก็จะทำประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปวางบนถาดเราเพื่อพักแป้งอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะต้องมา ใส่ ตัว งาข้างบน เนี่ยค่ะประมาณนี้นะ ใจก็จะคลุกตัว เม็ด ของฝิ่นที่นี่นะคะแล้วก็งาขาว เพื่อนๆสามารถเลือก ตามใจชอบได้นะคะ ตัว ช้อปปิ้งข้างบนนะคะ จากนั้นก็เอาตัวขนมปังเราไปคลุกเคล้ากับ งากับ ดอกฝิ่นเราได้เลยนะ จากนั้นก็ไปวางไว้ที่เดิมก็พักแป้งไว้ ตัวนี้จะน้อยแต่ก็จะใส่อีกนะ ก็คลุกแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้เม็ดทานตะวันด้านนอกจะต้อง พรมน้ำตัวนี้จุ่มหรือว่าฉีดน้ำบนตัวขนมปังเรานะคะเพื่อจะให้ติดดีๆ แต่ตัวนี้ของใจเป็น เม็ด ธัญพืชเล็กๆนะคะก็เลยติดง่าย เพราะใจใส่เม็ดทานตะวันด้านในแล้ว หลังจากเราคลุกตัวเม็ดธัญพืชเสร็จนะที่ตัวขนมปัง เราก็ใช้ผ้าปิดขนมปังเราไว้ เพื่อที่จะไม่ให้ ตัวขนมปังเราแห้งนะ จากนั้นก็วอร์มเตาไว้ได้เลยนะคะที่180นะไฟบนไฟล่าง หลังจากเราพักแป้งเราก็เข้าเตาอบได้นะ ใจก็จะฉีดน้ำบนตัวขนมปังเราด้านบน จากนั้นก็เข้าเตาอบได้เลย ประมาณ 35 นาทีนะเดี๋ยวเรามาดูขนมปังกัน เมื่อเราขนมเข้าเตาอบนะคะ ฉีดน้ำที่ใต้แผ่นนะใต้ข้างล่างที่เราใส่ถาดลงไป หลังจากใจอบไป 35 นาทีนะคะขนมปังเราก็เสร็จ เดี๋ยวใจจะมาตัดด้านในให้ดูนะ แต่ตอนนี้ช่วงนี้มันยังร้อนอยู่ใจก็ต้องคอยให้มัน ขนมปังเย็นก่อน ถ้าฟังเสียงแบบนี้นะคะด้านในสุกนะคะ ขนมปังใจก็เย็นแล้วนะใจก็จะตัดเนื้อขนมปังให้ดูนะ
Vibe right, feel right, taking a Bud Light, tequila and sparkling lines. Oh my, am I alright? Thanks for asking,
นี่นะคะ
fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now.
กรอบนอกนะคะนุ่มใน
Into
เนื้อแป้งเรา
I feel like
ก็จะเห็นเม็ดทานตะวันอยู่ด้านใน
harder than 4th of July. I think I can go all night.
ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
So stunning.